เปิดฟังบทนี้ทุกเช้า เพื่อดึงดูดโชคลาภให้หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ฟังเมื่อใดพลังแห่งทรัพย์จงเปิดออกเมื่อนั้น บทนี้สร้างจิตให้มั่น ดึงดูดเงินทองให้เข้ามา เปลี่ยนพลังงานรอบตัวให้กลายเป็นกระแสโชคอย่างแท้จริง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาโชคา มหาลาภา จงมาสถิตอยู่กับชีวิตข้าบัดนี้ ขอให้แสงทองแห่งทรัพย์จงส่องทาง นำพาเงินทองมา ดังธาราไหล ณชาริติ โชคลาภมาดังสายน้ำ เงินจงไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่หยุด ทองจงทับถมล้นดังขุนคลัง ชีวิตรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดต้าน โอมสำลิดสำลิด ลาภาพูนผล ขอทุกบาททุกสตางค์จงวิ่งเข้าหา ให้ชีวิตข้ามั่งคั่ง พ้นจน ให้ลาภผลหล่นมาหาแบบไม่ต้องรอ โอมพุทธะ ธัมมะ สังฆะ พลังบุญ หนุนนำทรัพย์สินให้เข้าไม่ขาด เปิดช่องทางเงินทองแบบพิเศษ ความจนไม่ให้กลับมา โอมอิติลาภัง ภวันตุเม ขอให้การเงินดี ดวงราบแรง รับทรัพย์ทุกทิศ เงินเข้าทุกทาง แม้เพียงคิด ก็ให้สำเร็จดังตั้งใจ นะมะพะทะ สวดแล้วทรัพย์อย่าห่าง เงินตราจงอยู่เคียง ไม่พรากจาก ให้ดึงดูดผู้ใหญ่ให้เมตตา ให้คนรอบตัวส่งเสริมดั่งฟ้าเปิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยแรงศรัทธาและบุญกุศล ขอให้ชีวิตข้าเต็มไปด้วยโชค ตั้งแต่วันนี้เงินทองจงไหลมาเทมา โอมมหาโชคา มหาลาภา จงมาสถิตอยู่กับชีวิตข้าบัดนี้ ขอให้แสงทองแห่งทรัพย์จงส่องทาง นำพาเงินทองมา ดังธาราไหล ณชาริติ โชคลาภมาดังสายน้ำ เงินจงไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่หยุด ทองจงทับถมล้นดังขุนคลัง ชีวิตรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดต้าน โอมสำลิดสำลิด ลาภาพูนผล ขอทุกบาททุกสตางค์จงวิ่งเข้าหา ให้ชีวิตข้ามั่งคั่ง พ้นจน ให้ลาภผลหล่นมาหาแบบไม่ต้องรอ โอมพุทธะ ธัมมะ สังฆะ พลังบุญ หนุนนำทรัพย์สินให้เข้าไม่ขาด เปิดช่องทางเงินทองแบบพิเศษ ความจนไม่ให้กลับมา โอมอิติลาภัง ภวันตุเม ขอให้การเงินดี ดวงราบแรง รับทรัพย์ทุกทิศ เงินเข้าทุกทาง แม้เพียงคิด ก็ให้สำเร็จดังตั้งใจ นะมะพะทะ สวดแล้วทรัพย์อย่าห่าง เงินตราจงอยู่เคียง ไม่พรากจาก ให้ดึงดูดผู้ใหญ่ให้เมตตา ให้คนรอบตัวส่งเสริมดั่งฟ้าเปิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยแรงศรัทธาและบุญกุศล ขอให้ชีวิตข้าเต็มไปด้วยโชค ตั้งแต่วันนี้เงินทองจงไหลมาเทมา โอมมหาโชคา มหาลาภา จงมาสถิตอยู่กับชีวิตข้าบัดนี้ ขอให้แสงทองแห่งทรัพย์จงส่องทาง นำพาเงินทองมา ดั่งธาราไหล นะสาริติ โชคลาภมาดังสายน้ำ เงินจงไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่หยุด ทองจงทับถมล้นดังขุนคลัง ชีวิตรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดต้าน โอมสำลิด สำลิด ลาภาพูนผล ขอทุกบาททุกสตางค์จงวิ่งเข้าหา ให้ชีวิตข้ามั่งคั่งพ้นจน ให้ลาภผลหล่นมาหาแบบไม่ต้องรอ โอมพุทธะ ธัมมะ สังฆะ พลังบุญ หนุนนำทรัพย์สินให้เข้าไม่ขาด เปิดช่องทางเงินทองแบบพิเศษ ความจนไม่ให้กลับมา โอมอิติลาภัง ภวันตุเม ขอให้การเงินดี ดวงราบแรง รับทรัพย์ทุกทิศ เงินเข้าทุกทาง แม้เพียงคิด ก็ให้สำเร็จดังตั้งใจ นะมะพะทะ สวดแล้วทรัพย์อย่าห่าง เงินตราจงอยู่เคียง ไม่พรากจาก ให้ดึงดูดผู้ใหญ่ให้เมตตา ให้คนรอบตัวส่งเสริมดั่งฟ้าเปิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยแรงศรัทธาและบุญกุศล ขอให้ชีวิตข้าเต็มไปด้วยโชค ตั้งแต่วันนี้เงินทองจงไหลมาเทมา โอมมหาโชคา มหาลาภา จงมาสถิตอยู่กับชีวิตข้าบัดนี้ ขอให้แสงทองแห่งทรัพย์จงส่องทาง นำพาเงินทองมา ดั่งธาราไหล นะ ชาริติ โชคลาภมาดังสายน้ำ เงินจงไหลเข้ากระเป๋าแบบไม่หยุด ทองจงทับถมล้นดังขุนคลัง ชีวิตรุ่งเรือง ไม่มีสิ่งใดต้าน โอมสำลิด สำลิด ลาภาพูนผล ขอทุกบาททุกสตางค์ จงวิ่งเข้าหา ให้ชีวิตข้ามั่งคั่ง พ้นจน ให้ลาภผลหล่นมาหาแบบไม่ต้องรอ โอมพุทธะ ธัมมะ สังฆะ พลังบุญ หนุนนำทรัพย์สินให้เข้าไม่ขาด เปิดช่องทางเงินทองแบบพิเศษ ความจนไม่ให้กลับมา โอมอิติลาภัง ภวันตุเม ขอให้การเงินดี ดวงลาภแรง รับทรัพย์ทุกทิศ เงินเข้าทุกทาง แม้เพียงคิด ก็ให้สำเร็จดังตั้งใจ นะมะพะทะ สวดแล้วทรัพย์อย่าห่าง เงินตราจงอยู่เคียง ไม่พรากจาก ให้ดึงดูดผู้ใหญ่ให้เมตตา ให้คนรอบตัวส่งเสริมดั่งฟ้าเปิด โอมสาธุ สาธุ สาธุ ด้วยแรงศรัทธาและบุญกุศล ขอให้ชีวิตข้าเต็มไปด้วยโชค ตั้งแต่วันนี้เงินทองจงไหลมาเทมา